สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ กำลังจะเข้าโรงให้เราได้ดูกันนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Vampire Strawberry นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเรามีความรู้สึกของนักแสดงนำจากเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะถ้างั้นเราไปฟังกันเลยนะคะ
ก็มีความสุขอีกครั้งหนึ่งก็โอเคหนุกหนาน ก็ถือว่า เราเหนื่อยกันมาพอแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรา happy ที่สุดแล้วเราจะ happy ที่สุดก็หนังเราทะลุร้อยล้านนะเป็นวันที่เรา happy สุดๆ
ถามถามผู้กำกับบ้างค่ะถึงเรื่องหนังนะคะว่าทำไมต้องเป็นแวมไพร์สตรอเบอรี่
ครับ อ๋อก็คือ มันเป็นมันที่มาของมันคือ อ่ากลุ่มเหล่าแวมไพร์เนี่ยฮะ แวมไพร์เวลาเขาไปหาเหยื่อเนี่ยเขาเขาต้องไปที่อ่าสตรอเบอรี่ผับ
อืม
อ่ามันเป็นที่กำเนิดเวลาจะมีเรื่องต่างๆครับผม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม
อ่าฮะภาพยนตร์เรื่องนี้จะแตกต่างจากภาพยนตร์เอ่อแนวตลกหรือว่าแนวผีอย่างเรื่องอื่นเนี่ย
ยังไงบ้าง
คือเรื่องนี้จะมันจะครบรสหมดเลยนะครับมันจะเป็นมันจะมีทั้งแอคชั่นด้วย
มีทั้ง
อืม
แล้วก็มีอ่ารักกุ๊กกิ๊กมีตลกอ่ามีมันจะมีครบรสเลยจะแตกต่างจากหนังตลกทั่วไป
ครบรถ มีครบรถมีทั้งรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใสจักรยานมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่แต่ที่แน่ๆรถระเบิดหลายคันมากเรื่องนี้นะ
<laughs> เป็นการทุ่มทุนทุ่มทุน
ก็เป็นภาพยนตร์ไทยที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะคะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ